สวัสดีค่ะเราก็มาบันทึกการใช้โปรแกรม Payroll ต่อนะคะ หัวข้อนี้เป็นการบันทึกค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีนะคะ ให้เราเข้าไปที่เงินเดือนค่ะ จากนั้นให้เราเข้าไปที่ข้อกำหนดระบบเงินเดือนนะคะ ให้เราคลิกตรงนี้ด้วยค่ะ ข้อกำหนดระบบเงินเดือนนะคะ จากนั้นให้เราเข้าไปที่แก้ไขข้อกำหนดลดหย่อนในการคำนวณภาษีนะคะ ให้เราดับเบิลคลิกค่ะ หน้าตาก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ให้เราตรวจสอบที่เงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะคะ คือ 5% นะคะ 5% สูงสุดไม่เกิน 750 บาทนะคะ จากนั้นจุดที่ 2 ให้เรามาที่เงินสมทบกองทุนประกันสังคมอีกเช่นกัน ให้เราตรวจสอบนะคะ คือ 5% ไม่เกิน 750 นะคะ เมื่อเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เรากด F10 บันทึกค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการบันทึกค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีนะคะ